เอเตนะ
นะสัจจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทา
จวาเชนะสุติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรม
มราชาปิเครัญเยนาปิปิริโต
โตจุตาเตเรวะพนาเปตวานะ
นะสาธารังสัมโมทิตวาจะอาพาธาธัมมาวุทาสิทานะโสเอเตนะสัจ
โห เอนะสัจวาเช
เชนะโสติเตโหตุสัพพทาปะหินาเตจะอาพาธาตินัน
อาปาหินาเตจะ เอนาตาปิ
ปิมเหสีนังมาคาหตกิเลสาวาปตา
เลสาวปาสานโนปาติ
ติธรรมตังเอเตนะสัจ
นะสัจวาเช
เชนะโสติเตโหตุสัพพทา
ติโหตุสัพพทายันตุนิมิตัง กรัน
จโยจามนาโปสกุณาสสะโตปปะกะโหตุ
โอสักุณา สัตโต สุปินา
อากันตังพุทธา
อนุภาเวนะวิ
วินาสเมตุยันทุนิมิตังอวมังคารัญจโย
จโยจามนาโพสั
สกุณาสสะโทปปะกะโหโทสุปินังอากันดังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุ
ยันตุนิมิตัง
อวมังคารัญจโยจามานาโปสกุณาสสะโทปปะกะโหโทสุปินัง
อาการทานสัง
สังฆานุภาเวนะวินาสเม
เอตุนัตถิเมสรณังอัญญัง
ตุ พุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคละนาทิเมสารนังอัญญะธัมโมเมสารนังวรัง
เอนะสัจวาเชนะ ตุ มังคลังนัตถิ เอเตนะสัจ
จวะเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสารนังอัญญะสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเต
เตชยมัง เตชย
ชยมังคลัง
ยังกิงกิรตา
รัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนังพุทธัสสมังนาทิตัสสมาโสติ
ภวันตุ
ตุเตยังจิจิรัตนังโลเกวิ
เอชติ
วิวิทังปุถุรัตนังธัมมาสมังนาทิตัสสมา
สมาสุติภวันตุเตยังกิงกิรตา
ตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนังสังฆาสมังนาทิตาสมาโสติ
นังสัง ยาสมาสุติ
ภาวันตุเต
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทู
สัมพุทโธ
ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ
ภะคะวะติ
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปานายิโกปาจตังเวทิตาโพวินโยปิติสุปฏิปันโนภควโต
สาว
พสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สาวกสังโฆญา
ยายปฏิปันโนภควโตสาวก
สังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติตังจตาริปุริสายุคานิ
ยาตาปุริส ปุคลา
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย
ปามุนายโย
ทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
บาหุงสา
สัมมพินิมิตสาวุทันตังครีเมขรัง
อุทิตาโครัสเสนามารัน
ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตตสะภวตุเต
จยมังคารานิ
มาราติเรกมภิโยชิตสาภาราติงโครัมปนารวกมะกมตาตยาขังขันติสุตันทวิธินาชิตวามุนินโต
ตันเต
ตสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริง
กัจจวรัง
อติมัตตภูตังทาวาคิจากมสนิวสุทา
รุณาตัง
เมตัมปุเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตคา
กมติอา
ทสุธารุนันดังทาวันติโยชนะปะทังคุริมา
วันตา
อิทิปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิกาตวานกาตมุตรัง
อิปกามิริยา
จินจายทุกขวจนังชนะกายมาเจ
สันเตนะโส
มวิจินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจ
จักวา
ทะเกตุงวาทาพิโรปิตมานังอธิอันตภูตังปัญญาปฏิ
ปาจาริโต
จิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานินัน